เดี๋ยวไปดูโจรแสบค่ะ ยกกันมาแบบทั้งครอบครัวค่ะพี่บ๊อบไปไหนไปกันทั้งครอบครัวเลย ไปก่อเหตุขโมยของของชาวบ้านกว่า หกสิบ หลัง อยากได้ของอะไรก็ไปลักเขาเอาไปทำลายกล้องวงจรปิดสุดท้ายไม่รอดนะคะโดนจับแบบยกครัวค่ะ นี่เป็นภาพที่คนร้ายยกโขยงกันมาทั้งครอบครัวเขาเรียกว่าไปกันแบบ family ค่ะพี่บ๊อบไปไหนไปกันแต่ไม่ได้ชวนกันไปทำเรื่องดีๆค่ะชวนกันไปทำเรื่องที่ไม่ดีมาก่อเหตุลักทรัพย์ของชาวบ้านเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่
อืม
สิบเจ็ด ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะคนร้ายได้ขโมยของของชาวบ้านเหมือนกับมาช้อปปิ้งค่ะอยากได้ของอะไรก็หยิบเห็นอะไรมีค่าก็หยิบเอาไปหมด
อ่า
สุดท้ายผู้เสียหายเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.บ้านเป็ดจนกระทั่งเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมคนร้ายได้ก็คือนายนาราวิทย์และนางมาลินีสองสามีภรรยาที่ก่อเหตุตระเวนยกเขาขโมยทรัพย์สินของชาวบ้านหลังพบตัวที่บ้านพักหลังหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นพร้อมกับของกลางที่เขาพบทั้งทีวีจอแบนทั้งข้าวของมีค่าจำนวนหนึ่งแล้วบอกว่าวันก่อเหตุยังชวนญาติไปอีกสองคนไปร่วมก่อเหตุลักทรัพย์ด้วยตำรวจจึงขยายผลไปจับกุมญาติอีกสองคนเป็นหญิงหนึ่งคนแล้วก็เป็นเยาวชนชายอีกหนึ่งคนที่ไปร่วมก่อเหตุผู้ต้องหาทั้งหมดให้การยอมรับค่ะบอกว่าก่อเหตุลักทรัพย์ตามบ้านเรือนของประชาชนมาสักพักแล้วคำว่าสักพักของเขาค่ะพี่บ๊อบหกสิบหลัง
โอ้โห
คือตระเวนไปทั่วเมืองขอนแก่นเลยค่ะ
ครับ
แล้วใช้รถเก๋งขับตระเวนหาเป้าหมายตอนกลางวันก่อนเพื่อเล็งก่อนบ้านไหนไม่มีคนอยู่
อืม
ดูก่อนแล้วหลังจากนั้นเขาจะเข้าไปงัดงัดงัดประตูบ้านหรือคนเอาทรัพย์สินมีค่าแล้วหลบหนีไปค่ะเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ผู้อื่นก่อนคุมตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดขอนแก่นฝากขังดำเนินคดีซึ่งขณะนี้มีผู้เสียหายที่ได้เดินทางทยอยมาแจ้งความเพิ่มเติมเรื่อยๆเลยค่ะ
ระหว่างคนออกไปทำงานนะครับตอนกลางวันนี่แหละโอ้โหเป็นช่วงเวลาที่มันก็ไม่มีเพื่อนบ้านคอยสอดส่องดูแลให้เราด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่คือสังคมไทยเราครับคุณผู้ชมครับ